พระเจ้าตากสินมหาราชแล้วรับบทใครเป็น
โอ้หลายคนเล่นเป็นพระเจ้าตากสินเยอะไปหมดเลยลูก <coughs> ที่พ่อจำได้ก็มีสอนรามเทพิทักษ์
คือใครอ่ะ
นะ มี อะไรคุณอะไรบุญนาคไม่รู้ในเรื่องฟ้าใหม่อ่ะชื่ออะไรไม่รู้แต่นามคุณบุญนาค เยอะลูกหลายคนเลย มา
พ่อครับพ่อรู้จักอาจารย์แอนไหม
อาจารย์แอนคือใครครับ
ครูแอนมัทมินเนี่ย
เขาเขาเป็นใครอะครับ
ก็ แล้วก็เขาไปเกิดที่หนังเรื่องพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็ไปเกิดที่หนังเรื่องบาราจันด้วย
เออ เหรอพ่อนึกไม่ออกเดี๋ยวค่อยไปดู
ครูแอนมัทมินเนี่ย อาจารย์แอน
นี่ก็ เป็นเหมือนศาลาการเปรียญเนาะใช่ไหม เป็นศาลาหมู่จะเรียกว่ายังไงดี เหมือนเรือนหมู่เลยเนี่ยที่เคยขึ้นไปหาหลวงพ่อแก
พ่อครับ พ่อครับ พ่อครับ
่
พ่อครับ
คุณตาของเรา
คือ พ่อครับ
ครับผมครับผม
พ่อครับ คือว่าที่หนังเรื่องสมเด็จคือว่าหมวกท่านไม่มีขนนกเหลือง
นั่นไงอยู่ข้างบนปลายไง
คือว่าที่หนังไม่มี
เออบางทีหมวกลบบางทีไม่มีหรอกลูกหมวกลบบางทีไม่จำเป็นต้องมี เพราะมันเกะกะเข้าใจไหมครับ
ที่
แล้วนู่นอาคารนู้นก็เป็นอาคาร
คือว่า
ที่จัดงาน
คือว่าเขาทำสวยมากเลยม้า
ที่ตั้งสวดศพหลวงตา แล้วก็มี เมนอยู่ด้านหลัง ต้นอะไรเอ่ยโพไซไกลกลาง ทำเป็นซุ้มสวยเลยมีล้อเกวียนเต็มไปหมด จะตามมาดูไม้ดัดนี่
ฮะ
มาดูไม้เถา ไม้ดัด วัดค่อนข้างเงียบครับไม่มีใครเลยเห็นไหมมีเราเป็นนักท่องเที่ยวสองคนพ่อลูก
แล้วก็มีสมเด็จ
สบายเลย
แล้วแล้วก็มีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ใช่
หรือหรือหรืออีกพระนามหนึ่งพระเจ้ากรุงธนบุรี
ถูกต้องเก่งมากครับผมอ่ะตามมายืนตรงนี้นะยืนต้นไม้นี้